สวัสดีครับพบกับผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กับช่องเชียร์ลิเวอร์พูลกันนะครับหากถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข่าวของอลันแฮนเซนนะครับผมล่าสุดเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมารายงานว่าอลันแฮนเซนอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของลิเวอร์พูลได้ป่วยหนักนะครับจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับโดยขณะนี้ทางสโมสรนะครับได้ทำการติดต่อกับครอบครัวของแฮนเซนไปแล้วนะครับเพื่อให้การสนับสนุนและให้กำลังใจครอบครัวของแฮนเซนในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับและจะแจ้งข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมในเวลาอันสมควรนะครับและขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวแฮนเซนในเวลานี้นะครับทั้งนี้นะครับสื่อสายหงส์นะครับต่างยกย่องให้อลันแฮนเซนเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลหลังเคยค้าแข้งกับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานกว่า 14 ปีโดยช่วยพาทีมลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีก 8 สมัย แชมป์ยุโรป 3 สมัย FA คัพ 2 สมัย และลีกคัพ 3 สมัย ร่วมกับทีมลิเวอร์พูลนอกจากนั้นแล้วนะครับแฮนเซนยังอยู่ใน 10 อันดับแรกนะครับของนักเตะที่ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลมากที่สุดตลอดกาลนะครับโดยแฮนเซนลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด 620 เกมและเคยทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลถึง 4 ฤดูกาลนะครับผมทางช่องเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของแฮนเซนด้วยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของกักโปนะครับล่าสุดกักโปนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาเชื่อว่าช่วงที่เกิดวิกฤตนักเตะลิเวอร์พูลบาดเจ็บในฤดูกาลที่แล้วส่งผลให้เขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะเขาได้ลงเล่นหลายตำแหน่งนะครับและได้เรียนรู้มากมายหลายเรื่องนะครับซึ่งประสบการณ์ที่เขาได้รับมาตอนอยู่ลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วจะถูกนำมาใช้ช่วยเหลือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงยูโร 2024 ได้แน่นอนนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกักโปนะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่ข้อมูลจากซาร่านะครับซาร่าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports นะครับโดยออกมาเปิดเผยว่าวิธีการที่คล็อปป์กล่อมเขาให้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมีดังต่อไปนี้ครับเขาและคล็อปป์นะครับคุยกันครั้งแรกผ่านทางโทรศัพท์นะครับโดยคล็อปป์ได้โทรมาหาเขาและอธิบายให้เขาฟังว่าทำไมถึงอยากให้เขาย้ายมาที่ลิเวอร์พูลนะครับด้วยการอธิบายภาพรวมภายในทีมลิเวอร์พูลที่คล็อปป์กำลังสร้างขึ้นมาในช่วงเวลานั้นนะครับซาดิโอมาเน่อยู่ฝั่งซ้ายบ๊อบบี้อยู่ตรงกลางนะครับและคล็อปอยากให้ซาร่าเล่นทางฝั่งขวานะครับคล็อปนะครับยังให้สัญญานะครับอีกว่าจะพัฒนาความสามารถด้านฟุตบอลของซาร่าและจะให้โอกาสซาร่าเล่นได้อย่างอิสระอย่างที่ต้องการได้ทำในสนามได้เลยนะครับ ซาลาห์นะครับจึงตอบกลับไปว่าโอเคก็ได้นะครับเขาจะย้ายไปลิเวอร์พูลและที่เหลือก็เป็นอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับซาลาห์ยังเปิดเผยอีกว่าเขาและคล็อปต่างช่วยเหลือนะครับซึ่งกันและกันเยอะมากนะครับพวกเขาทั้งคู่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรลิเวอร์พูลจนคว้าถ้วยรางวัลได้มากมายนะครับแต่ประสบการณ์ที่มีค่ามากที่สุดที่เขาได้รับกลับมาจากการทำงานร่วมกันกับคล็อปก็คือเขาได้เติบโตขึ้นนะครับเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง <coughs> ถ้าเขานะครับมีปัญหาในชีวิตเขานะครับสามารถปรึกษาคล็อปได้เสมอเขาและคล็อปนะครับจะติดต่อกันตลอดไปแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ตามนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของซาลาห์นะครับที่ออกมาเปิดเผยวิธีการที่คล็อปชวนเขานะครับย้ายมาที่ลิเวอร์พูลครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ล่าสุดของไวจ์นาดุมกันนะครับล่าสุดไวจ์นาดุมอดีตนักเตะตำนานทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง AD สื่อในเนเธอร์แลนด์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาร์เน่อ สล็อตนะครับโดยนะครับไวจ์นาดุมเปิดเผยว่าแม้ว่าคนในอังกฤษส่วนใหญ่จะไม่รู้จักกับอาร์เน่อ สล็อตมาก่อนแต่เรื่องนี้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาที่น่ากังวลเลยในช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาได้มีโอกาสไปฝึกซ้อมที่เฟเยนูร์ดเป็นเวลาประมาณ 2-3 วันนะครับเขาจึงได้มีโอกาสได้เห็นว่าสล็อตคุมนักเตะลงฝึกซ้อมกันอย่างไรนะครับเขาพบว่าสล็อตนะครับคุมลูกทีมฝึกซ้อมในระดับที่สูงมากนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากในมุมมองของเขานะครับการคุมทีมฝึกซ้อมของสล็อตอยู่ในระดับเดียวกันกับคล็อปและมูรินโญ่เลยนะครับแม้ว่าตอนนี้สล็อตจะมาอยู่ในโลกฟุตบอลที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสล็อตจะไม่ประสบความสำเร็จแบบที่เขาทำที่เฟเยนูร์ดได้นะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของไวจ์นาดุมนะครับที่ออกมาบอกข้อมูลให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้สบายใจขึ้นนะครับการคุมทีมนะครับลงฝึกซ้อมของสล็อตอยู่ในระดับเดียวกันกับคล็อปและมูรินโญ่เลยนะครับไวจ์นาดุม confirm เรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลกันนะครับแหล่งข่าวที่ 1 ก็คือเดวิดออนสตีนนะครับเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ทีมบาเยิร์นมิวนิกกำลังพยายามซื้อตัวเจ้าปาลินญากองกลางของฟูแล่มที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับโดยบาเยิร์นมิวนิกได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 29.8 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเจ้าปาลินญาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับให้ฟูแล่มได้พิจารณานะครับแต่ฟูแล่มได้บอกปัดข้อเสนอทิ้งไปแล้วนะครับตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกและฟูแล่มจึงกำลังเจรจาเรื่องเจ้าปาลินญาต่อกันอยู่นะครับผม แหล่งข่าวที่2นะครับมาจากเอียนดอยนะครับเอียนดอยหัวหน้าทีมข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลในวันนี้2เรื่องด้วยกันนะครับผม เรื่องที่1นะครับเอียนดอยยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนซื้อตัวยานคูบ้ามินเตวัย 19 ปีซึ่งเป็นปีกตัวเก่งของนิวคาสเซิลซึ่งเป็นอดีตลูกทีมของอาร์เน่อ สล็อตที่เฟเยนูร์ดนะครับแม้ว่าซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลนะครับกำลังตามหานะครับแม้ว่าซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังตามหาผู้เล่นริมเส้นอยู่แต่ลิเวอร์พูลไม่มีความสนใจในการซื้อตัวมินเตและแม้สล็อตจะชื่นชมมินเตก็ตามลิเวอร์พูลก็ไม่สนใจนะครับผม เรื่องที่2นะครับเอียนดอยนะครับได้ทำนายตลาดนักเตะลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนนะครับที่คาดหวังว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นนักเตะมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้คงต้องผิดหวังนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนักเตะหน้าใหม่เข้าสู่ทีมเลยเพื่อทดแทนการจากไปของมาติปและแม้ว่าควอนซาจะยกระดับตัวเองขึ้นมาช่วยเหลือทีมได้ก็ตามลิเวอร์พูลก็ยังคงต้องการเซนเตอร์แบ็กเพิ่มนะครับลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีกองหลังเพิ่มอีกคนเข้ามานะครับนักเตะใหม่ที่เข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องตรงตามโปรไฟล์ที่ FSG ต้องการก็คือเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีศักยภาพและสามารถพัฒนาต่อได้นะครับนอกจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วนะครับตำแหน่งกองกลางตัวรับคนใหม่ก็เป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องมีเพื่อเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งนี้และช่วยเหลือสล็อตให้หมุนเวียนนักเตะในตำแหน่งนี้ได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าซาร่าและดิอาซจะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือปีหน้านะครับแต่เป็นที่แน่ชัดว่าในตอนนี้เวลาของซาร่าและดิอาซกับลิเวอร์พูลใกล้หมดลงแล้วโดยเฉพาะซาร่านะครับซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็ได้เริ่มตามหาตัวแทนซาร่าในระยะยาวแล้วนอกจากนั้นแล้วนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือ2ที่มีคุณภาพก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่จำเป็นต้องมีเช่นกันหากเคเลอร์ย้ายออกจากทีมไปหลังเจ้าตัวต้องการเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับทีมที่ลงเล่นนะครับนี่ก็เป็นข่าวตลาดนักเตะประจำวันนี้ที่ผมนำมาฝากนะครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเสื้อทีมชาติบราซิลที่อลิสซงใส่ลงสนามแข่งนะครับหลังอลิสซงนะครับใส่เสื้อหมายเลข 110 นะครับลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่บราซิลลงแข่งกับเม็กซิโกเมื่อช่วงคืนวันเสาร์ก่อนที่ผ่านมานะครับหลายคนนะครับอาจคิดว่าสาเหตุที่อลิสซงใส่เสื้อหมายเลข 110 คงเป็นเพราะต้องการฉลองที่ลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลครบ 110 เกมหรือเปล่านะครับแต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเหตุผลที่แท้จริงนั้นแตกต่างออกไปนะครับสาเหตุที่อลิสซงใส่เสื้อหมายเลข 110 นะครับก็เป็นเพราะอลิสซงใส่เสื้อฉลองให้กับทีมชาติบราซิลหลังทีมชาติบราซิลมีอายุครบ 110 ปีนะครับโดยในเกมนัดนั้นนะครับอลิสซงรับบทบาทเป็นกัปตันทีมชาติบราซิลด้วยนะครับทั้งนี้นะครับปัจจุบันอลิสซงลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลไปทั้งหมด 64 เกมเท่านั้นนะครับยังไม่ถึง 110 เกมนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม